สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ อีกสักวิดีโอแล้วกันนะครับสำหรับ One Piece Live Action เนื้อหาในวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตเลือกเอาที่สุดในด้านต่างๆจากซีรีส์เรื่องนี้มาแชร์ให้ฟังในมุมมองของผมนะครับ เอาล่ะจะมีหัวข้ออะไรที่เป็นที่สุดบ้างมาลองดูกันเลยครับ หัวข้อแรกที่สุดแห่ง Easter Egg Easter Egg ในเรื่องนั้นถือว่ามีค่อนข้างเยอะเลยเลยครับคุณผู้ชมที่อ่านการ์ตูนอยู่แล้วก็น่าจะมีร้องเอ๊ะในหลายๆจุด อย่างซีนที่มีการพูดถึงจินเบโดยอาลองก็ชวนให้เราลุ้นว่าซีรีส์ฉบับคนแสดงจะนำพาเราไปจนถึงช่วงเวลาที่จินเบปรากฏตัวเลยหรือเปล่า แต่ว่าทั้งนี้เกี่ยวกับ Easter Egg ที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นการพูดถึงมองบลัง ในตอนที่นามิอ่านตำนานของเขาให้โซโรฟังครับเรื่องราวของมองบลังโนแลนนั้นว่าด้วยการค้นพบเมืองทองคำจนทำให้โนแลนไปบอกพระราชาทว่าเมื่อไปยังเกาะแห่งนั้นนะครับพวกเขากลับไม่พบเมืองที่ว่าโนแลนจึงถูกมองว่าเป็นคนโกหกหลอกลวง และเขายังเดาต่อไปอีกนะครับว่าบางทีเมืองทองคำอาจจะจมลงไปใต้ทะเลไปแล้วก็ได้ เรื่องเล่าเกี่ยวกับมองบลังโนแลนจึงแฝงคำสอนของคนที่โกหกหลอกลวง จนทำให้ตนเองต้องถูกประหารชีวิตโดยพระราชา ยังไงก็ตามตำนานดังกล่าวได้นำพาเหล่าโจรสลัดหมวกฟางให้ได้ค้นพบเกาะลอยฟ้า ซึ่งก็จัดว่าเป็นวันพีซอีกภาคหนึ่งที่มีเรื่องราวที่ทำให้เราประทับใจแบบสุดๆไปเลยเลยครับ ตัวละครที่เหมือนต้นฉบับที่สุดสำหรับผมผมขอยกให้กราฟก็แล้วกันนะครับเอาจริงๆก็เหมือนหลายตัวแหละแต่กราฟเป็นตัวละครที่ทำให้ผมเชื่อได้ไวที่สุดว่าคนคนนี้คือกราฟที่ถอดแบบมาจากการ์ตูนจริงๆด้วยรูปลักษณ์ภายนอกหน้าตาคารมนิสัยใจคอหรือท่าทางคือใช่เลยครับ ซีนแอคชั่นที่ชอบที่สุดการเป็น live action ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับฉากต่อสู้ปล่อย skill ก็คงจะไม่เท่ากับในมังงะหรือว่าอนิเมะอยู่แล้วแต่ว่าซีนต่อสู้ที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นฉากเปิดตัวมีฮอคเพราะมันทำให้เราได้เห็นถึงความทรงพลังของเขาจริงๆตั้งแต่การต่อสู้กับโจรสลัดธรรมดาปราบบอสไปจนถึงการฟันเรือจนขาดไปสองท่อนที่เคารพต้นฉบับเป็นอย่างดีครับดราม่าที่สุดสำหรับผมผมยกให้เป็นเรื่องราวของนามิตั้งแต่สูญเสียคุณเบลเมลไปตั้งแต่ยังเด็กการยอมสละตัวเองแล้วเข้าร่วมกับอาลองและท้ายสุดยังมาโดนอาลองหักหลังอีกความปวดตับของชีวิตนามิที่ปูมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เธอสู้ด้วยตัวเองคนเดียวไม่ไหวอีกแล้วทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นามิจะเป็นหญิงแกร่งที่ฉายเดี่ยวได้ตลอดใจที่แตกสลายก็ทำให้เธอต้องเอ่ยปากขอให้ลูฟี่ช่วยซีนนี้จึงเป็นฉากอารมณ์ที่มีมวลความรู้สึกมากมายเลยครับ น่าสงสารที่สุดสั้นๆเลยแล้วกันนะครับปกติเราจะสงสารฝั่งตัวเอกใช่ไหมแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ผมขออนุญาตสงสารดอนครีกกันแล้วกันครับเพราะว่าพี่แกโดนตัดบทกลายเป็นกระสอบทรายให้มีฮอคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉากเหมือนต้นฉบับที่สุดสำหรับผมผมขอเลือกซีนที่ลูฟี่ตะโกนบอกว่าจะช่วยเหลือนามิจากนั้นภาพจะตัดให้เห็นโซโรอุซปและซันจิยืนรออยู่คือซีนนี้ผมเห็นใน Facebook ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์แล้วนะครับแต่ที่ว้าวก็คือการตัดเป็นสามช่องและเพื่อนทั้งสามคนตอบรับคำพูดของลูฟี่พร้อมกันจังหวะนี้นี่แหละครับที่ทำให้ผมเลือกให้ฉากนี้เป็นฉากที่เคารพต้นฉบับที่ผมชอบที่สุดนั่นเอง
行くぞ。ไปกัน ได้
มีหัวข้อตรงต้นฉบับมากที่สุดก็ต้องเลือกในฝั่งตรงกันข้ามมาด้วยนะครับกับจุดที่ผิดไปจากต้นฉบับที่สุดแต่ว่าเป็นผิดต้นฉบับในแบบที่ผมโอเคกับการนำเสนอแบบนี้นะนั่นก็คือการดัดแปลงเรื่องราวของกราฟกับโคบี้ที่คอยติดตามกลุ่มหมวกฟางมาตั้งแต่ต้นเรื่องเพราะว่ามันช่วยเสริมบทความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครกับลูฟี่ให้แข็งแรงขึ้นซึ่งเหมาะสมแล้วกับบริบทของการเป็น live action ครับ ฉากจากมังงะที่เสียดายมากที่สุดที่ไม่ปรากฏในเรื่องก็ตามที่ได้บอกคุณผู้ชมไปในวิดีโอรีวิวและวิดีโอ Easter Egg episode ที่ ห้า นั่นก็คือฉากร่ำลาของซันจิเพราะว่าผมมีความทรงจำตอนเด็กกับฉากนี้นะครับมันเป็นซีนที่เรายังจำได้และเราซึ้งกับการจากลาของซันจิกับเซฟขาแดงมากๆ ชุ่มชื่นหัวใจที่สุดสำหรับผมก็คงไม่พ้นการเลือกใช้ทำนองเพลง วี อาร์ มาประกอบฉากที่กลุ่มหมวกฟางล่องเรือ Going Merry เป็นครั้งแรกมันเหมือนเป็นการพาเรานั่ง time machine กลับไปสู่ช่วงวัยเด็กอีกครั้งเลยครับเอาละและก่อนจะไปถึงข้อสุดท้ายนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากที่สุดของกระเป๋าสตางค์เอาไว้ด้วยนะสุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลีโดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋าและการออกแบบที่เน้นความบางเพียง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรเก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมายแต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นเบอร์โตโรมานีและที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโกอีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วยสั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้โค้ด The Moof รับส่วนลดพิเศษหนึ่งร้อยบาทไปเลยครับ ตัวละครที่ชอบที่สุดในฉบับซีรีส์ผมเลือกไปที่ซันจิละกันนะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้ามองเป็นภาพรวมผมว่าซันจิเป็นตัวละครที่ค่อนข้างลงตัวทั้งในแง่ของการ cast นักแสดงบทที่กำลังพอดีอากับกิริยาท่าทาง character ที่เหมือนกับต้นฉบับอีกทั้งเขายังมีซีนต่อสู้เท่ๆมีช่วงจีบสาวช่วงทำอาหารและก็มีซีนดราม่าที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับที่สุดทั้งสิบหัวข้อของคุณผู้ชมจะเป็นใครหรือว่าสถานการณ์ไหนบ้างคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะแล้วผมก็จะทำ list ทั้งสิบข้อเอาไว้ให้ใน pin comment นะครับคุณผู้ชมจะได้เอาไปเติมในแบบของตัวเองและต้องย้ำอีกทีนะว่าแต่ละตัวเลือกที่ผมเลือกมาไม่ได้เป็นการบอกว่าอะไรดีหรือว่าไม่ดีไปกว่ากันแต่ว่าเป็นเพียงการแชร์ในแง่มุมของความชอบส่วนตัวเท่านั้นฉะนั้นเห็นแตกต่างกันได้ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ